สวัสดีค่ะสำหรับครูครูชื่ออะไรคะ เมื่อเจอครูก็ทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นวิชาอาเซียนศึกษานะคะสำหรับครูนะคะ ครูชื่อวรรณาดินนุ้ยนะคะ เป็นครูกศน.ตำบลกำแพงนะคะสำหรับ EP นี้เป็น EP 10 ซึ่งเป็น EP สุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้เจอกันนะคะ แล้วเราจะสอบในวันที่ 2 และ 3 ตุลาคม 2564 นะคะ ซึ่งคุณครูแต่ละท่านก็คงจะแจ้งให้นักศึกษาทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าใครสอบวันที่เท่าไหร่และสถานที่สอบที่ไหนกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการ อะไรคะ อ๋อ เป็นการสรุปสาระสำคัญนะคะของวิชาอาเซียนศึกษาแล้วใช่ไหมคะ นักศึกษาทุกคนนะคะ ขอให้ตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ เพราะในสาระสำคัญเหล่านี้นะคะ จะมีข้อสอบอยู่ด้วยนะคะ ก็ขอให้นักศึกษาทุกคนได้รับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
กทม.หรือตำแหน่งต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ซึ่ง ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของความรู้เกี่ยวกับอาเซียนทั้งหมด 22 ข้อที่ผมได้เตรียมให้กับทุกคนวันนี้นะครับ ก็ถ้าดูแล้วนะครับมันเกิดประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับ จะได้มา ดูกันใหม่ในภายหลังนะครับ แล้วก็ได้กลับมาดูในคลิปต่อๆไปกันอีกนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่1นะครับ ข้อที่ 1 การประชุมสุดยอดอาเซียนจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ 2519 นะครับ สุดยอดอาเซียนนะครับที่ประเทศ บาหลีอินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นอาจจะถามว่าจัดขึ้นครั้งแรกในปีใด ตอบว่าในปี 2519 จัดขึ้นครั้งแรกที่ไหนตอบว่าเมืองบาหลีประเทศอินโดนีเซีย ต่อไปข้อที่ 2 ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพครั้งแรกในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่เท่าไหร่ ก็ตอบว่าครั้งที่ 5 นะครับที่กรุงเทพมหานคร ต่อไปข้อที่ 3 การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งล่าสุดคือครั้งที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับตอบว่าครั้งที่ 35 นะครับ 35 ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 อาเซียนนะครับมีจุดเริ่มต้นโดยประเทศไทยนะครับ มาเลเซียและฟิลิปปินส์ อันนี้ถ้าเขาถามเกี่ยวกับเรื่องของจุดเริ่มต้นของอาเซียนนะครับ จุดเริ่มต้นแต่ไม่ใช่การก่อตั้งนะครับ จุดเริ่มต้นของอาเซียนเนี่ยนะครับก็คือมันมาจากการร่วมกันจัดตั้งสมาคมมาสาขึ้นมาโดย 3 ประเทศก็คือไทย มาเลเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ เมื่อปี 2504 นะครับในปีที่ผู้ใหญ่ดีตีกลองประชุมนะครับมีการตั้งสมาคมอาสาขึ้นมา ต่อไปข้อที่ 5 สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหรืออาเซียนนั้นนะครับตั้งขึ้นตามปฏิญญาใดตอบว่าตั้งขึ้นตามปฏิญญากรุงเทพนะครับ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 เพราะฉะนั้นในการก่อตั้งที่ถือก็เป็นการก่อตั้งอาเซียนเลยก็คือในปฏิญญากรุงเทพนะครับ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 ซึ่งเป็นวันอาเซียนนะครับแล้วก็มีประเทศที่ก่อตั้งจำนวนทั้งหมด 5 ประเทศนะครับก็จำไว้ว่าเป็นประเทศไทยแล้วก็ประเทศที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนะครับประเทศใหญ่ๆที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนะครับรวมแล้ว 5 นะครับเอาเฉพาะประเทศที่ ใหญ่ๆนะครับมีเศรษฐกิจ ดีนะครับนั่นก็คืออินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์นะครับ ข้อที่ 6 ปัจจุบันอาเซียนมีทั้งหมด 10 ประเทศนะครับต่อไปข้อที่ 7 กัมพูชานะครับคือสมาชิกอาเซียนล่าสุดนะครับถามว่าประเทศใดต่อไปนี้คือประเทศที่เป็นสมาชิกล่าสุดของอาเซียนก็คือกัมพูชา ต่อไปข้อที่ 8 นะครับปฏิญญาว่าด้วยความร่วมมือในอาเซียน ฉบับที่ 2 นะครับ ซึ่งกำหนดให้มีการสร้างประชาคมอาเซียนที่ประกอบไปด้วย 3 เสาหลักนะครับไอ้คำว่า 3 เสาหลักเนี้ยนะครับเอาไปออกข้อสอบบ่อยมากนะครับในสมัยที่ผมสอบเป็นปลัดอำเภอนะครับคณะกรรมการคุมสอบสัมภาษณ์คณะกรรมการสอบสัมภาษณ์ยังถามเลยนะครับว่าไอ้3เสาหลักของอาเซียนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะออกได้ทั้งในส่วนของข้อเขียนในส่วนของการสอบสัมภาษณ์นะครับ3เสาหลักมีอะไรบ้างเรามาดูนะครับ1ก็คือประชาคมการเมืองและความมั่นคงของอาเซียน นี่คือสิ่งที่จะต้องจำมันแรกสิ่งที่ต้องจำตัวที่2ก็คือชื่อย่อของมันนะครับ APSC นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องจำอย่างที่3ก็คือ มันมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับในเรื่องของ เสาหลักแต่ละด้าน นะครับในส่วนของประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งให้ประเทศกลุ่มสมาชิกนะครับร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับ อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขแก้ไขปัญหาระหว่างกันโดยสันติวิธีมีเสถียรภาพและความมั่นคงรอบด้านเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของเหล่าประชาชนนะครับ ต่อไปนะครับเสาหลักที่2ก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับหรือ AEC นั่นเองนะครับมุ่งเน้นนะครับ ให้เกิดการรวมตัวกันทางเศรษฐกิจและความสะดวกในการติดต่อค้าขายระหว่างกันนะครับเพื่อให้ประเทศสมาชิกสามารถแข่งขันกับภูมิภาคอื่นๆได้ นี่คือเสาหลักที่2นะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องจำประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนชื่อย่อคือ AEC นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์นะครับ เกิดการรวมตัวกันทางเศรษฐกิจ ต่อไปเสาหลักที่3นะครับก็คือประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนนะครับ หรือชื่อย่อว่า ASCC นะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเพื่อมุ่งหวังให้ประชากรอาเซียนมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีมีความมั่นคงทางสังคมมีการพัฒนาในทุกๆด้าน ต่อไปข้อที่9ภาษาทางการที่ใช้ในการติดต่อประสานงานระหว่างประเทศสมาชิกคือภาษาใดคำตอบก็คือภาษาอังกฤษนะครับต่อไปข้อที่10คำขวัญของอาเซียนนะครับคืออะไรนะครับคำขวัญของอาเซียนก็คือนะครับทัศน์ ลักษณ์แล้วก็คมนั่นก็คือ1วิสัยทัศน์1เอกลักษณ์แล้วก็1ประชาคมนะครับ one vision one identity นะครับ one community นะครับต่อไปข้อ11สัญลักษณ์อาเซียนมีอะไรบ้างนะครับสัญลักษณ์ของอาเซียนก็คือมีดวงตราอาเซียนนะครับดวงตราอาเซียนนะครับเป็นรูปมัดรวงข้าวสีเหลืองบนพื้นวงกลมนะครับ สีแดงนะครับล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาว และสีน้ำเงิน รวงข้าวสีเหลือง10ต้นนะครับตรงนี้ก็จะใช้คำว่า10ต้นนะครับไม่ใช่10รวงนะครับเผื่อมีข้อสอบแบบเล่นคำนะครับหมายถึงความใฝ่ฝันของบรรดาสมาชิกในอาเซียนนะครับทั้ง10ประเทศนะครับให้ มีอาเซียนที่ผูกพันกันอย่างมิตรภาพและเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะถามได้ก็คือ1นะครับ ไอ้ดวงตราอาเซียนเนี่ยมันเป็นรูปอะไรนะครับ2ถามว่าดวงตราอาเซียนประกอบด้วยสีอะไรบ้างก็คือ1สีเหลือง2สีแดง3สีขาวและ4สีน้ำเงินนะครับ ต่อไปสิ่งที่จะถามอีกก็คือถามว่าไอ้ดวงข้าวสีเหลืองเนี่ย หมายถึงอะไรนะครับก็คือหมายถึงความใฝ่ฝันของบรรดาสมาชิกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่จะผูกพันกันอย่างมิตรภาพและเป็นหนึ่งเดียว ต่อไปข้อ12ธงอาเซียนนะครับ เป็นธงพื้นสีน้ำเงินนะครับพื้นมันสีน้ำเงินมีดวงตราอาเซียนอยู่ตรงกลางนะครับแสดงถึงเสถียรภาพ สันติภาพความสามัคคีและพลวัตของอาเซียนนะครับสีของธงประกอบด้วยสีน้ำเงินสีแดงสีขาวและก็สีเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะถามได้ก็คือ1นะครับพื้นของธงสีอะไรนะครับ2สีใดต่อไปนี้เป็นสีของธงอาเซียนนะครับก็คือ สีสีนะครับน้ำเงินแดงขาวเหลืองนะครับ สีน้ำเงินสีแดงสีขาวสีเหลืองมาจากอะไรก็คือมาจากสีหลักนะครับในธงชาติของบรรดาสมาชิกอาเซียนทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับต่อไปข้อ13วันอาเซียนตรงกับวันใดก็นี่พูดมาแล้วก็คือวันที่8สิงหาของทุกๆปีนะครับข้อ14เพลงประจำอาเซียนคือเพลงใดตอบว่าคือเพลงอาเซียนเว ข้อ15นะครับเลขาธิการสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนปัจจุบันคือใครนะครับคนปัจจุบันก็คือในส่วนของดาโตปาดูกาลิมโจโกยชาวบรูไนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นในส่วนของนายเลเลืองมิงนะครับ ของเวียดนามนะครับ ต่อไปนะครับข้อ 16 คนไทยเป็นเลขาธิการอาเซียนแล้ว 2 คนนะครับ คนแรกก็คือนายแผนวรรณเมธี เป็นคนที่ 6 แล้วก็นายสุรินทร์พิศสุวรรณนะครับ เป็นคนที่ 12 6 กับ 12 พอดีนะครับ ต่อไปข้อ 17 การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 35 จัดขึ้นที่ห้องใดนะครับ ก็คือห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลรูมนะครับ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact นะครับ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2562 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ต่อไปข้อ 18 นายเหียน ฟู่จ้องนะครับ ประธานาธิบดีเวียดนามเป็นประธานอาเซียนคนปัจจุบันนะครับ ประธานอาเซียนเนี่ยมันจะหมุนเวียนกันนะครับ หมุนเวียนกันคนก่อนก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ แล้วก็ ประชุมสุดยอดที่ประเทศไทย พอปี 2563 นะครับ ก็เป็นคิวของเวียดนามที่จะเป็นประธานอาเซียน แล้วก็ไปประชุมที่เวียดนาม ต่อไปก็ 19 นะครับแท็กนะครับ คือสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่อไปว่า 20 อาเซบนะครับ คือภูมิภาคครอบคลุมหุ้นส่วนเศรษฐกิจเป็นผนึกกำลังของกลุ่มประเทศนะครับ ซึ่งมี GDP รวมกัน 32 ของโลก มีประชากรเกือบ ครึ่งหนึ่งของประชากรโลก และมีมูลค่ารวมกันสูงถึง 30% ของการค้าโลกระหว่าง 10 ชาติ สมาชิกอาเซียนและ 6 ชาติคู่เจรจาการค้า เพราะฉะนั้นอาเซบเนี่ยก็คือมัน 1 ก็คืออาเซียนนะครับ อาเซียนบวกกับอีก 6 ชาติ 6 ชาติก็คือจีนนะครับ ญี่ปุ่น เกาหลี อินเดีย ออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ ก็คือ อาเซียนบวกกับชาติในเอเชีย ซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจทั้งทางด้านเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เรื่องของจำนวน คน นะครับ ต่อไปก็ 21 นะครับ อาเซียน Single Window นะครับ หรือ ASW นะครับ คือความตกลง การอำนวยความสะดวกด้านศุลกากรนะครับ ด้านรับด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ณจุดเดียวของอาเซียนนะครับ นี่คืออาเซียน Window ต่อไป 22 อาเซียนจะร่วมกันเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกในปีใดตอบว่าในปี 2577 นะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับในส่วนของความรู้เกี่ยวกับอาเซียน 22 ข้อ ซึ่งก็คิดว่าถ้าเป็นการออก ความรู้เกี่ยวกับอาเซียนนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นจากในส่วนของ 20 ข้อนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการสอบ แล้วก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเอาไว้ เพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปสาระสำคัญของวิชาอาเซียนศึกษานะคะ ครูหวังว่านักศึกษาคงจะมีความเข้าใจในวิชานี้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ เมื่อฟังสรุปเสร็จแล้วนะคะ ครูก็ขอให้นักศึกษาทำแบบวัดความรู้หมายเลข 77 แล้วก็หมายเลข 78 ตามลำดับนะคะ ซึ่งในแบบวัดความรู้หมายเลข 78 นะคะ จะเป็นการทำแบบทดสอบจำนวน 40 ข้อด้วยกันนะคะ ครูก็ขอให้นักศึกษาโชคดีในการสอบปลายภาคนะคะ ครูขอให้นักศึกษาตั้งใจทำข้อสอบนะคะ อย่ารีบออกจากห้องสอบนะคะ ข้อไหนที่ทำไม่ได้นะคะ ก็เว้นไว้ก่อนนะคะ ข้ามไปทำข้อที่ทำได้นะคะ ครูก็ขอให้นักศึกษาโชคดีในการทำข้อสอบทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว ครูก็ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ